ປາ ທຸກຄົນ ເຕັມເລີຍ.
ເຕັມເລີຍສາວວຽນເດ້ ເຂົ້າປ່າໄດ້ຢູ່ທຸກຄົນເລີຍ. ໄປປະໝູ່ເນາະ ສາວກະນາວ. ເອົາ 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 ບັດນີ້ ໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ໂຄດໃຫຍ່ເລີຍ.
ໃຫຍ່ ນ້ອຍ
ນ້ອຍຊ່ຳນີ້.
ສ່ຳກ້ອຍ.
ໜໍ່ໄມ້ຫຍັງເຂົາເອີ້ນນີ້ນະ?
ໜໍ່ໄມ້ລາວ.
ໜໍ່ໄມ້ລາວ.
ດີບໍ່?
ລາວ.
ລຳເລີຍເລີຍ.
ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຮ້າຍບໍ່ ຈະໄປນອນເຮືອນໝູ່ບໍ່?
ບໍ່ຮ້າຍ.
ບາງຄົນນີ້ເຂົາເຈົ້າຮ້າຍເດ້ ໄປນອນເຮືອນເຂົາເດ້. ໂອ້ ງາມເນາະ ໜໍ່ໄມ້ມື້ນີ້ເນາະ. ຄົນກໍງາມ ໜໍ່ໄມ້ກໍງາມແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິກັບເຮືອນກັບຊານແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິພາເພິ່ນໄປຫາໜໍ່ໄມ້. ມາມື້ນີ້ອ້າຍກໍບໍ່ໄດ້ນຸ່ງເສື້ອແຂນຍາວເລີຍ.
ບໍ່ມີເດ້ແຫຼະ. ຍຸງບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີຍຸງບໍ່? ບໍ່. ອໍ ທຳມະຊາດລ້ວນໆເນາະ ເຂດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນໄດ້ເປັນຫົວເນາະ.
ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເນາະ. ຄຣັກເຂົ້າໄປຫາຕະຫຼອດເດ້ ຍັງອອກຕະຫຼອດເລີຍໜໍ່ໄມ້ແທ້.
ເນາະ ມັນຊຸ່ມເນາະ.
ມັນຊຸ່ມ
ມັນຊຸ່ມ ມັນເລີຍຂຶ້ນ.
ໂອ້ ໝົດຫຼາຍເລີຍ ໝົດເຕັມມື ໝົດແລ້ວວ່າ ສາວກະນາວຈະເອົາທາງນັ້ນນະ ໝົດເລີຍ. ເອົາ ນີ້ນະ ມາເອົາວ່ານຳອ້າຍບໍ່? ອ້າຍຊິໄປຂາຍໄດ້ນີ້ນະ <laughs> 5,000 ກີບ ຂາຍບໍ່? ຂາຍໃຫ້ເນາະ.
ໝົດ
ໝົດຫຼາຍເລີຍ ໝົດ ໂອ້. ຂະຫຍັນເນາະ ສາວກະນາວ ຂະຫຍັນອີ່ຫຼີເດ້ທຸກຄົນ. <laughs> ເອົາ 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 ໄປໃສແລ້ວສາວວຽນ?
ວຽນ
ວູ້ ວູ້ <laughs> ໂອ້ຍ ສາວວຽນໄປໄວແທ້ ຈົນລົງປ່າເລີຍນີ້. ເຮົາສາມຄົນລົງປ່າແລ້ວ. ເຮີ້ຍ ໝົດຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາປ່າເຂດນີ້ກະອຸດົມສົມບູນເດ້. ອາຫານທຳມະຊາດຍັງຫຼາຍເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ ເຫັນບໍ່? ຍ່າງແປັບດຽວມັນກໍໄດ້ໜໍ່ໄມ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມັນຊິເຕັມແລ້ວໄດ໋ສາວວຽນເອີຍ.
โอ้มากระบกหลายอยู่ทุกคน หากเห็นมากระบกนี่ เอาจานมะนาว
ได้ลายมาเซเว่น
ลายแล้วกองไว้
โอ้เจ้า หากับบ่บกนี่ไปเงียบเลยเนาะบ่ปากบ่เว้า จนลงทางจนลงป่าเฮา
โอ้เอาลงทางได้พุ่นพุ่น
จากไปใส่เงียบมิดจ้อยคันเฮาบ่ได้เอิ้นแล้วเลย
หาหน่อไม้
หาหน้าไม้บ่ หากะปากนี่กว่าเอิ้น
ปางใด
ห้องงูเลยแม่
ยุงกัดเนาะ ปลาทุกคนเต็มเลย
เต็มเลยซาเวียนในหมู่เจ้าเบิ่งสิฮักได้บา มันหนักอีหลีเด้
ไหนฮะ
พอปะ
อ้ายเพิ่นบ่ได้นุ่งเสื้อแขนยาวอีกอู้ เข้าป่าได้อยู่ทุกคนเลย
จะได้จัง
ขนาดเฮาเคยเข้าป่าก็ยังนุ่งเสื้อแขนยาวเลยยุงมันหลาย
เบิ้ลนอกจ้ะ เบิ้ลบ่มาจิต
เราดัง
คิดว่าสิบหนอโอ้ได้ละ
เอา นั่งเต้าเต้ามันจิตพี่น้องเอ้ย
ได้มาเดียว
บ่มตาบ่ฮู้ละมันจิตจักมันยังมันจิต เคยเตะไหมมันจิต
มันจิตกับภาษาเฮาเขานับ1 2 3 4 5
เออไม่เคยเตะบ่ จิตเจอ
เอ้ยนับเจอเนาะ
ภาษาเฮานับ
เออภาษาบ้านเฮาคำมันจิตนี่ภาษาลาวนี่10บ่ อ๋อจะได้10เนาะมื้อนี้ บ่มตาได้48
หน่อไม้เขาจะนับเบิด
พาเพิ่นไปอยู่ป่า
เอาไปปะหมู่เนาะสาวกะนาว เอาบัดนี้ โอ้หายเพิ่นทุกคนเลย เดินทางมาจากประเทศไทยเข้าป่าเข้าดงบ้านเฮา เอาแล้วบาวงนี่ ไปออกอยู่ทางก่อน ระวังต่อมันลายในช่วงนี้เด้ ต่อน้อยๆฮะ
เป็น
แตนเนาะ <laughs> โอ้ย ทาแล้วแม่สาวเวียนคือไปปะแต่โอ้
คอยค่าบนทาง
บ่าคือบ่ได้เก็บมากระบอกนี่เนาะ
ไปเขาเอื้อเบิดแล้ว
ฮะคือบ่เอามากระบอกนี่นะ ลายได้มากระบอกนี่เด้
เราได้ยังบ่ฮอดยามเขาชื่อ
โอ้ เข้าประมาณ10ปลายนาทีได้เต็มกระยังเลยทุกคนเลยทำไมผู้พี่น้อง ตอนนี้เราก็สิกลับแล้วทุกคน
หลายเนาะ
หลายเลย
ยุงบ่ได้กัดไว้
บ่
<laughs> ยุงลายใบ ยุงยานใบไม้นี่เด้ <laughs> สิกลับแล้วพี่น้องมานี่หลังจากที่เราไปหาทำไมลายเลยทุกคนเลย
ใหม่ๆนี่แหละ ได้หน่อไม้หลายเนาะ
เข้าแป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวก็ได้
เข้ามันเหมือนเราเป็นสอบเลยเด้
โอ้ได้แน่นอน เขาเจ้าบ่ได้หาช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเจ้าหุดเข้าให้ คันเขาบ่ได้หุดเข้าให้โอ้หมด เฮาน่าจะไปไกลแน่ ขยันนะที่ซาเวียน
โอ้ ไม่ย่างระบอกนะ น้ำไม้ออกลายบ่ระบอกบ่
ออกไล่บ่
โอ้น้ำไม้ออกลายคือระบอก เอาทุกคนเข้าไปเบิ้งเพิ่นว่าระบอก ใส่จะว่าระบอกนะ ฮะอยู่ใส่
นี่มีแต่หน่อไม้พูน
ใช่ระบอกนะ เออระบอกเลยนี่
ชักบัก
สอกบอก <laughs> เออน้ำไม้ลายคือระบอกทุกคนเลยเข้าใจนำกันเด้อ
บ่แม่น ชักบัก
ชอกบอกน้ำไม้ลาย ภาษาบางค่อยอาบังเฮ้ย ภาษาบ้านจอ ระบอก
จับไหมชักบักจับแต่
เออจำให้เอาโลด
นั่นน่ะเอาบังฮะ
งามเลยเนาะมันใหญ่เลยเนาะ ใหญ่ก็บ่ใหญ่พอดีกินสำนี้ ยาวก็บ่ยาวพอดี แซ่บได้น้ำไม้สำนี้เด้อ ข่อยมักสำนี้
มักทำนี่แหละแต่บ่ทำไมก็ชีวิตเลย
น้อยๆบ่แซ่บ โอ้ เห็นมาสาวกันระบอกกันทางนั้นบ่ <laughs> สะเป็นว่าระบอก
ก็มันอย่างนะยังไงไปเยอะนะ
เข้าแต่จุดนี้ก็ได้ลายเลยเด้เนาะ เบิ่งไปน้องลายนอเลยทุกคนยังลายเด้น้องอายังบ่บดผู้เมียนหมดทุกคน ถือผ้า3-4ดวงมันก็ไว้เฮ็ด ระวังได้ถึงตีนได้มันตกเห็นบ่
อังไปเอ็ด
นี่ นี่นี่นี่ ผู้ทางนั้น
น้อย
นี่ตีนอยู่ตีนเจ้าผู้ ตาผู้สาวนี่ น้ำไม้โคตรใหญ่เลย
ใหญ่น้อย
น้อยซำนี่
สังก้อย
น้ำไม้ยังเขินนี่นะ
ทำอะไร
น้ำไม้ลาว
ทำไมล่าว
เอา โอ้ คันจะเอา เสียมไปน้ำนี่สิได้น้ำไม้แซ่บๆเด้
เจ็บ ว่านะ
เด้สากนาวคือมาเอาหมดทางนั้นน่ะ ทางหัวเจ้าน่ะลายเลยเด้ บ่เอาบ่ตัวยาวๆบ่เอาบ่ เอายาวมันเต็มไว้
บอกว่าเป็น เลีย ก็ดีเลียก็ดีบ้าง ไป ตั้งคือออดเรียนเชิมตั้งมันเรียนภาษาเลยยาวนี้ มันออด
ที่ก็หาหอย
เฮ็ดหยังสาเวียนสิล้างเลยบ่ อ๋อเวลาเฮือนเฮาสร้างก็มีแต่ต้มอย่างเดียวเนาะ ล้างตามป่าตามดงก่อนทุกคนเลย ล้างให้สะอาดหลังจากนั้นก็สิกลับเฮือนกลับศาล
เอาล่างกัน ตัดออกล่าง
เอาบอกไปซอยแล้วไหมน้องล้าง
ล่าง ไอ้บ่ล้างช่วยบ่ โอ้สองคนสองสาวก็ได้
อันนี้ประมาณจักมื้อกินเบิด
มือก็บ้า
มื้อหมดบ่ ปอส่วนหลายนี่ต้มหรือว่าแกงส่วนหลายกิน
ต้ม
ต้มเอาเนาะ อ๋อบางคนก็มักแกงเด้
สาวเวียนบ่มักแกงเนาะ
อืม
ล้างแบบนี้เลย มันล้างอยู่เฮือนนี่น้ำคือสิเบิดหลายคุเติบเนาะ
ยังต่อไป <laughs> อย่าลากเมื่อกี้เลยอยู่ไป
โมงจากของแท้เนาะ จุ่มน้ำได้บ่
ได้
โมงของแท้
ดังไฟก็ได้
ดังไฟก็ได้บ่
ได้ กันแสงเด้
ดังไฟมันก็ตายแล้วเนาะ เรื่องหาเนาะ
อันนี้คนมันเด้สาเวนยังลาได้คนมันเด้
เรื่องหาหน่อไม้สาวเวียนถนัด
นั่น
คันตำข้าวนี่บ่ถนัดปานใด
ผัดข้าวเด้
<laughs> ผัดข้าว
ยังแข็งอยู่แอว
มันแข็งโอ้ต้องให้ฝึก
สก ยังบ่ทันได้อ่อน
นี่ก็เป็นผู้เอื้อยสาวเวียน
สาวเวียงกับสาวกะนาว
จักมื้อจะไปนอนเฮือนสาวกะนาว
นั่นแหละ
เป็นหยัง
เว้าแล้วหัว เว้าบ่ถึกเลยบ่
11 มื้อ
แบบนี้
จักมื้อจะไปนอนอยู่เฮือนสาวกะนาว
ก็ไปนอนเราเที่ยวเขานอนเราเที่ยว
อ่า
บ่ได้ยินเลยจักสะเวียนเว้าหยังทุกคน
เห็นก็
บางทีนอนบางทีบ่นอน
แต่ก็เนื้อว่าพ่อจะนั่นพักที่ไหน
อีซัก
จะเหี่ยวเหี่ย
<laughs> แม่นบ่
ยัง
จะซักผ้าห่ม
ไอ้ซักผ้าห่ม
ผ้าห่มไผจะซักนะผ้าห่มสาวอันนี้
บ่
ไอ้ยังจะว่าซัก
ซักแบบโดนแหละก็ซักเลย
โอ้ คือเขาว่าผู้ใดที่ซัก
เออ
มันมีผ้าห่มเด้
ผู้ใดที่ซักผ้าห่มนี่แสดงว่าเหี่ยวเหี่ย
เจ้าซักผ้าห่มแล้วจะไปนอนเฮือนหมู่
นั่นเนาะ
เขาเจ้าบ่ให้บ่จะไปนอนเฮือนหมู่บ่
แค่ที่ห้าง
บางคนนี่เขาเจ้าให้เลยไปนอนเฮือนเขาเด้อ
บ่
ต้องเซ็ตข้างในเนาะ ต้องทูข้างใน ให้ขี้ดินมันออกหมด
เวลากินมันก็บ่ได้ติดที่ดินเด้
บ่ได้หัก
กินสบาย
ค่อยต้มอยู่ในเมืองนั้นบ่ได้ล้างเลย
ต้มเลย
ต้มเลย เขาบ่ให้ล้าง
เป็นหยังคันล้าง
เพราะ ว่าล้างก็บัดแล้วก็ล้างคือเก่า ล้างแบบบ่ล้างต้มเลย
บ่ได้ล้างได้นี่
อืม มันเป็นพยาธิลายเนาะ
ได้
<laughs> ยานยังสุ
พยาธิขี้กระเดือน
<laughs> พยาน ขี้เล็บ ที่นี่เขากินประมาณ2 มื้อเนาะ 3 มื้อเนาะ เก็บดองไปเลยทีเดียวเจ้า เพิ่มให้ดองใหม่ โอ้โหบ่เป็น
ไปเจอไทยคือกัน มาตะ
ไปสิเด้อ
ป้าจะไทยคือมาตะ
ปตัวบ่
ตัวอันไหน
ตัวอากาศได้
ตะบนเบิร์นบอกตัวเมีย
อ๋อ อากาศตัวนี้เฉยนี่
ช่วยเบิร์นตาเอา
อากาเอาปตัวเมียนตัวรั่ว เลาะธรรมชาติ เพิ่นว่าไปสอนทุกคนเลยบ่มีป่าแต่ไปสอนม่วน
ดีแล้วตัวบะ กูอับเลิกกี้ไปนั่นทำมองไปท้อยกี่แขวน
ไปสอนนี่แถวอยู่นี่ป่าหลายก็เห็น
ตัวเดาที่ไรถึงตัวไปปอนี่งานไงงานไงต่ออันไหนปลา
ไปตลอดเลย
ชอดนี่งานไงมันนอนลุกวิ่งกันเนอร์ลู
พูดเข้าให้
ฮะ
พูดเข้าให้ มาชุชอด ดูรายการเลยชุชอด
ชอดดอยปัวมันไหนโปนตะไง
ได้
ชอดโอ้ยคือปรับเมียฮะ
ได้เข้าจักสอบ
ปัวมันไหนกันชอดตีมันก็ยามตีมันไหนเออทอก่อนชอด ไปก่อนเงียบนี่
จะได้ป่ะสาวแล้วหรอวะ โอ้จะไม่ได้ซอยเลยบ่เจออองควายนะ โอ้งามเนาะน้ำไม้มื้อนี้เนาะ คนก็งามน้ำไม้ก็งามแล้วทุกคนเลยตอนนี้เฮาก็สิกลับเพิ่นกับสารแล้วพี่น้องสิพาเพิ่นไปหาน้ำไม้ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง โอ้
ตอนนี้ก็สิกลับแล้วเนาะ
น้ำกลิ่นเนาะ ดอกง่วยบ่
ที่จะไทย
ดอกง่วยไม่ง่วย ไม่ง่วย
ไม่ได้
เพิ่นว่ากินน้ำ โอ้
ดอกอ้าว
กินได้บ่เต้เต้เต้ให้ง่วยหน่อย
ฮะ
เต้เต้บ่ให้ง่วยหน่อย
nó dịch là tê.
อ้าวอ้าวไม่ง่วยเลย
มันก็ถ่าย
ตะเบิด
ไม่ง่วยที่
ไม่ง่วยเว้ย โอ้ทุกคนเลยแม่เฒ่ากินน้ำนะทุกคน โอ้พี่น้องเอ้ยเวลาเขาเจ้าเข้าป่าเขาดองก็คือกินน้ำแบบนี้ Bapak wala bapak nak pergi lot mai lah. Hem lempah lah. Này kita mau giờ đây. เป็นจะได้สายเวียนหาน้ำไม้มื้อนี้ได้หลายบ่ ตอนนี้เฮาสิกลับเลยเนาะ ส่วนเอื้อยเจ้าก็ย่างไปก่อน โอ้เมื่อไหวแท้เอื้อยเจ้าน่ะบ่ได้ท่าหมู่คู่เลยเนาะ <laughs> เอาทุกคนเลยเฮาก็สิกลับเพื่อนกับซานล่ะพี่น้องเป็นจังได๋เนาะอ้ายเข้าป่าเข้าดงเขตนี่ มันคือกับประเทศไทยบ่
คือกัน
คือกันเนาะอ๋อ มามื้อนี้อ้ายก็บ่ได้นุ่งเสื้อแขนยาวเลย
บ่มีเลยแหละยุงบ่มี
เออ บ่มียุงบ่
บ่
อ๋อธรรมชาติล้วนๆเนาะเขตนี้เนาะ
แม่น
มีแต่เสียงนกฮ้อง เอาจังใดเฮาก็สิกลับเพิ่นกับซานล่ะตอนนี้ทุกคนเลยเฮาก็สิอำลา FC หลายๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมสิพาไอ้เพิ่นไปเลาะรับชมธรรมศาสตร์หมู่บ้านของสาวเวียนแล้วก็สาวเวียนแล้วก็เอื้อยสาวเวียนพี่น้องมื้อนี้เฮาไปหาคนทุกคน เกลือหมู เจมารี อ๋อเอ้า เกลือหมูเป็นยังอันนี้น่ะน้ำเป็นยังนี่น่ะ
ก็นั่นก็
น้ำมั่ว บ่
ชาลาน้ำมัว
เอ้า
Yes.
น้ำเป็นยังนี่น่ะมันเป็นสีเหลืองๆน่ะน้ำที่กระเจ้ามาเข้าบ่ โอ
ตั้งต้ารางเจริญน้ำมูก
โอ้ทุกคนได้วิธีเกลือหมูนี่โอ้จับเลยเนาะ ไม่ได้เปื้อนมือบ่เนาะ
ล่างอีก
ได้หมูเจ้าจักโต
ตัวนึง
ปลาหลายดีเนาะ
ล่างได้มูเขา
<laughs> มันสิอิ่มไว้บ่นี่มันบ่หลายเด้นี่เด้จะเกลือหมูนะ
หมดก็ใส่เอง
เอออันนี้แหละหมูเจ้านะ โอ้พี่น้องเอ้ยได้หมูตัวหนึง
ห้องจะกินด้วย
เออ มันบอกว่าซาเวียนค่อยหิวเลยเด้อ เออก็เลยเจ้าเกลือเนาะ โอ้ จับได้เนาะ
ได้
ค่อยก็จับได้ปะ
บ่ได้
ไอ้นี่เบิ่ง
บ่ยาน
โอ้บ่ได้เนาะค่อยเนาะบ่แม่นเจ้าของ ได้หมูมาแต่ไสนี่ ฮะ
หมูเข้า
หมูเข้า อ๋อเจ้าเลี้ยงหมูชาวบ้าน ได้ลูกแล้วก็ปันกันแบ่งกัน โอ้ทุกคนเลย
อันนี้นายมัด
สาวเวียนมีหมูตัวหนึ่ง
จาเราเลยนะคะ
ตอนนี้สาวเวียนก็สิมาเกลือหมูพี่น้อง พอแห้งบ่สิได้ลูกสาวเวียนเลยซำนี้
อืม
ฮอด2 ปีพุ่นแล้วจึงได้
ให้ห้ามเขา
อิหยังไอ้หำ
ให้ว่าให้เขาห้ามและหมูเข้า ก็รู้แล้วเขาให้
เออตะกี้ตอนเจ้ายังบ่มีหมูเจ้าตำข้าวนี่เจ้าได้หำ
อ่ะ
แล้วก็ให้เขา ผู้เจ้าของหมูนี่ หลังจากนั้นหมูเขาเจ้าเกิดลูกเขาเจ้าแบ่งให้เจ้า ตัวหนึง โอ้ ເອົາ ລ້ຽງໃຫ້ໃຫຍ່ເດີ.
ອັ
ນນີ້ຫ້າມເຈົ້າມັນຍັງອັນນັ້ນ ຫ້າມບໍ່ໄດ້ອ່ອນ.
ບໍ່ມົນ.
ມັນຍັງແຂງອີ່ຫຼີ.
ຍຳບໍ່ໄດ້.
ຍຳບໍ່ໄດ້.
ຄັ
ນເຂົາຂາຍປະມານເທົ່າໃດນີ້? ປະມານຈັກລ້ານຊ່ຳນີ້? ໄດ້ເນາະ ລ້ານເນາະ.
ເພິ່ນຂາຍຕົວເທົ່າໃດ?
ຊ່ຳນີ້ນະ ຮອດລ້ານເດ້.
ລ້ານ.
ນ້ອຍໆກໍຍັງ 500,000.
ແນ່ນອນຊ່ຳນີ້ກໍ 500,000.
ຍັງຈະເອົາເຂົ້າອອກ ຍັງບໍ່ເປັນກິນຫຳ.
ຄັນເຈົ້າໄດ້ຂາຍຫຳ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໝູ. ອັນນີ້ເຈົ້າໃຫ້ກັບເຈົ້າໝູ ເຈົ້າໃຫ້ຫຳ ໄດ້ໝູ. ພໍດີປີໜ້າກໍໄດ້ລູກເລີຍເດ້. ຕອນເຊົ້າກໍເກືອບໍ່ ຕອນເຊົ້າ?
ເກືອ.
ຕອນແລງກໍເກືອ ມື້ໜຶ່ງສອງເທື່ອເກືອ. ມ່ວນເນາະ ໝູ່ບ້ານເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຮັດຄອກເນາະ ໄດ້ສັດກໍປ່ອຍໄປເລີຍ. ຍາມແລງໆກໍເອີ້ນ ຍາມເຊົ້າກໍເອີ້ນ ເວລາຈະເກືອ. ໂອ້ ທຸກຄົນເອີຍ ເຂດຊົນນະບົດບ້ານເຮົາຕ້ອງແບບນີ້ເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ບໍ່ວ່າຈະເປັນໝູໄກ່ ປ່ອຍເລີຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ເວລາມັນນອນເດ້ ຢູ່ໃສມັນນອນກາງຄືນ? ນອນເທົ່ານີ້ເລີຍ. ອໍ ຄິດວ່າເຮັດເຮືອນມັນຕ່າງຫາກ. ນີ້ ອາຍ ອາຍ ເບິ່ງ ເລາະທາງ ເລາະທາງກະລີ ນີ້ອາຍ. ຮະ? ຈັ່ງຈະເຕະຢາຍາວອີ່ຫຼີກັນໄດ. ແມ່ເຍາະ ເຍາະບອກເອີຍ. ມັນຢາກກິນ. ໃສ່ນ້ຳມາອີກ ເຕີມນ້ຳມາອີກ ນ້ຳເບິດແລ້ວ.
ນ້ຳຍັງ.
ວິຖີຊີວິດສາວລາວເຜົ່າມັງກອງທຸກຄົນ.
ໄອ້ສະໜອກ
ແບບນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຳລົງຊີວິດແບບເດີມໆ ເດີມໆເລີຍທຸກຄົນ. ອັນນີ້ໄກ່ເຈົ້າຫວາ? ໄກ່ກັບໝູກິນນຳກັນເລີຍເນາະ.